ไปแล้วรองเท้ามาใส่รองเท้า
เอาใส่ยามใส่ยามใหญ่ดึงแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ปะครับ เฮ้ยนึกว่าใครโอ้โหทีมงานเดียวกันนี่มา
ว่ายังมองอยู่
ตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้ นี่ครับ ดึงแรงแล้ว เอาขึ้นมาพี่น้องเบิ่งดู อู้
ตั้งชมรมโยมาแล้ว
อืม ฮะ
ต้องตั้งชมรมโยมาแล้ว
<laughs>
ยังมองเห็นเสื้ออยู่
นี่สุดยอดครับมาแล้วมาแล้ว อู้ ใครล่ะ น่าจะยี่สกไปไหม น่าจะเป็นยี่สกครับคิดว่านะ อืม โอ้โหโอ้โหดึงคนไปเลยดิ ติดบ่ ติดต่อบ่ นะครับลงไปมึง มันมาบ่เนี่ย มาไหม น่าจะตัวใหญ่ครับ ไอ้ยา แต่มายี่สบเขาเนาะสันเนาะ มาแล้วครับนี่ ของแท้ครับ เยอะเข้าไปครับ เยอะแรงมากครับ โอ้นะเบ็ดโกงปลาทั้งผีเลย โอ้ ลุ้นน้ำกันครับคิด คิดว่าน่าจะใหญ่ครับเพราะว่าลงไปย่องลงไปดึกไก่แห้งครับ โอ้ยมาแล้วโอ้เบิ่งเบ็ดกงคุณหนุ่มครับ เบิ่งเพิ่นเยอะ โอ้ โอ้ อะไรสองตัวเลย เออพี่อยู่พี่ตัวสองสามโลพี่อะ เขาเยอะอยู่พี่อะ เอา น่าจะใหญ่ครับตัวเนี้ย ตกปลาหนาดินครับ อืม มามาโอ้โหไงอยู่ด้วยนี่ โอ้พุ่นพุ่น โดดอยู่พุ่นปลาเจ้าอะไรน่ะ
อุ้ยปากไก่แล้วอ่ะ
ฮะ โดดอยู่พุ่น โอ้ตกไงเลยวะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้โดดดงเลยครับเห็นแล้วเห็นโตแล้ว อยู่แน่นอนครับ ขาวขาวว่ะเนาะ อ๋อครับรุ่นครับ เห็นโดดแล้วเมื่อกี้เนี่ย มาแล้วมาแล้วอีอ่ะเออนั่นนั่นนั่น โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว โดดแล้วเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วจักใหญ่มาแล้ว ยี่สกหรือมั้ง นี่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  นี่มาใกล้ๆเลยครับ ดูใกล้ๆเลย อุ้ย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  มาแล้ว อายุอายุอายุ ยี่สกยี่สก
โดแล้ว
ฮะ
โดชาร์จ โผล่ผ่านตรงไหน จะโดชาร์จ
ไปยังไปยัง
จะโดจะโด
โอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเร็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 วขาดดิ จุ๊บ เอ้ยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกจะบาดนะครับยกบาดนะ
ใส่
เฮ็ดหน้าปกจะบาดนะจะฝ่าจะฝ่าติ้งจะฝ่าดีเดี๋ยว อ่ะยกยกขึ้นอีก
ไปลงเพจโอเยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสอง อ๋อ
โอ้โหนึกว่ายี่สก
ตัวหาโลกวะ อ่ะขึ้นไปเลย เออ ไงครับไงเนี่ย
ว่าหลุดพอดีเลย
มานี่มาจับถือให้ปะโอ้หลุดพอดีเลยวะ เบ็ดหลุดเลย
น่าจะเบียดหลุดพอดี
โอ้ ว่ะ
โอ้ขาดพอดีเลย
เออวางแล้ววะ
ขาดครับ
ดีแล้วเอาทันนะ หลุดพอดีเลยวะ ไงแห้ง
ขาดพอดีเลยพี่ ขาดพอดี
เออเก็บบ่ได้เนาะ เก็บบ่ได้วะมาหอดผาดพอดีเลย
นี่เลย
เออ อย่าบ่ได้ฟรีแหบมันตัวเนี่ย
โดด
เออ ไม่คักไงเนี่ย
ไงแห้ง
เออเอา
ปาดไอ้ขวด
โอ้
โอ้ ยืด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  อุ้ย
เออ ของแท้นี่ของแท้
เราจะเข้าปากพอดีปากขาดพอดีเลย
อู้
รุ่นเส้นใหญ่คนขาดเลย
สองสามโลฮะ
โอ้เรากลัวเราหาเลย นี่สองโล สองกว่าสองกว่า
เริ่มออกแล้วสอง
พักฟันเทียนไปก่อน
อืม
ตัวใหญ่คักว่ะ
มันเหลือมดิแท้
งามเนาะ ตัวดูใหญ่
ไม้นี้โดนปืนเนี่ยวิ่งกระจายกันตอนนี้
ไปครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเด้อ โอ้ยมันทางออกเท่านั้นแล้วเนี่ย
ออก
ฮะ
สั่งหน่อยโกด
ทางออกรถแล้วนี่
วัดออกเดี๋ยวหัวออกเลย
ว่าแล้วมันก็พุดรถแล้วนี่ออกบ่
ยังบอกมาใส่กับนั่ง
ฮะ
แนวของแบ่งเอาของไผ่
ไงปะเนี่ย
ไอ้แบ่งหรือเปล่าเนี่ย
ทางออกรถแล้วเนี่ย
เออมันจะบดินออกบ่
ออกไหม
มันเหลือแล้วเนี่ยมันทางพุดเดียวเท่านั้นแล้ว
เราไม่ต้องเอาลงน้ำเลย
มาดีๆ บูออกนี่โว้ยบ่ได้แห่เท่านั้นแล้ว <laughs> เมื่อกี้เขาจะเอาได้ปลานั่นสองตัวเมื่อกี้ มาแล้วโดนหรอบ่
ครับ อยู่ในการซุปได้ตัวนึงนะลาบอยู่นะ กำลังลาบอยู่
อะไรอ่ะ
ใครวะ
ยายให้ไข่
ขายของแบงค์อะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ทีมงานใหญ่เลยตัวนี้ มาเยอะมาเยอะ เดี๋ยวไปเบิ่งทาง ทีมงานกันครับ โอ้ตัวละหาโลเลยวะ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
หรือว่าเขาไปในซอยไอ้หมอนั่น
ในป่ายางมาเนี่ย
โอ้สี่หาโลคนแล้ว
ยินอยู่วันอยู่ นี่เลย
ที่เขาไปในซอยหมออ้วนน่ะ
บ่รู้บ่ใด
ถ้าตัวเขาไปทางนั้นบ่เป็นตะยูที่เขา ที่อยู่อยู่สี่เบิ่งแล้ว
มันอาจจะ
มันอยู่เลิกโคตรเนาะเนาะ
อาจจะ อาจจะไกลตลาดหรือเปล่า
บรรยากาศดีครับ
แต่ถามว่ามันธรรมชาติ